สวัสดีครับผู้เรียนทุกท่านครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่บทเรียนบทที่สี่นะครับซึ่งถือเป็นบทสุดท้ายของการเรียนในรายวิชาการจัดการศึกษาแบบเรียนร่วมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับในบทเรียนนี้นะครับเราจะว่ากันถึงเรื่องของการเขียนแผนการเรียนรู้รายบุคคลนะครับของผู้เรียนหรือที่เราเรียกว่า Individual Implementing Plan นั่นเองนะครับซึ่งแผนการเรียนรายบุคคลนั้นจัดเป็นทิศทางนะครับหรือว่าเป็นคัมภีร์ย่อยนะครับของครูที่จะสามารถใช้ในการกำหนดทิศทางการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนตั้งแต่การนำเข้าสู่บทเรียนการเกริ่นในเรื่องของบทเรียนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้แบบปัญหาเป็นฐานวิธีการใช้โครงงานวิธีการใช้แบบกลุ่ม วิธีการต่างๆเหล่านี้นะครับจะถูกระบุไปในการจัดการเรียนรู้นะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของการเขียนแผนการเรียนรู้รายบุคคลนั่นเอง สุดท้ายนะครับในแผนการเรียนรู้รายบุคคลนั้นจะต้องระบุนะครับว่ามีการประเมินผลผู้เรียนอย่างไรนะครับจึงจะสอดคล้องกับสิ่งที่กำหนดไว้ในวัตถุประสงค์ใหญ่ของแผนการเรียนรู้รายบุคคลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผู้เรียนทุกท่านแผนการเรียนรู้รายบุคคลนี้มิได้กำหนดหรือว่าใช้เฉพาะเด็กที่มีความต้องการพิเศษทางด้านความพิการนะครับทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมหรือสติปัญญาเพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังสามารถใช้กับเด็กนั้นที่ไม่ได้อยู่ในนอมทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเด็กอัจฉริยะนะครับก็สามารถที่จะใช้แผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคลนี้ได้ ในแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคลนี้นะครับผู้เรียนทุกท่าน นับว่าเป็นการกำหนดทิศทางนะครับที่จะทำให้ครูนั้นมีการตระเตรียมตัวเองนะครับตั้งแต่สื่อที่ใช้ในการเรียนรู้นะครับหรือแม้กระทั่งการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคลนี้ร่วมกับครูในกลุ่มสาระอื่นๆซึ่งก็คงจะต้องเกิดจากการประชุมร่วมมือกันนะครับระหว่างครูในกลุ่มสาระที่มีความแตกต่างกัน แผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคลนี้นะครับมีขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจนมีการประเมินผลทุกครั้งนะครับรวมถึงมีการรายงานผลการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับเพื่อส่งผ่าน การเรียนรู้ของผู้เรียนไปยังลำดับชั้นต่อไปในการพัฒนาเพื่อค้นหาศักยภาพของผู้เรียนต่อไปนั่นเองนะครับ แผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคลนี้มิได้กำหนดนะครับอย่างชัดเจนว่าผู้เรียนจะต้องมีการฟิกซ์ตายตัวกับรูปแบบการเรียนรู้ใดรูปแบบการเรียนรู้หนึ่งนะครับคุณครูสามารถจะมีแผนสำรองได้ในแผนการจัดการเรียนรู้เช่นเดียวกับแผนปกติทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นผู้เรียนก็ขอให้ได้ศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคลนี้เพื่อท่านสามารถจะกำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคลของผู้เรียนได้นั่นเองนะครับ